สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะเยียะแกงป๋าเจ้านี่ แกงปลาดุกเนาะ หรือว่าแกงส้มปลาดุกนะเจ้านี่นะ แกงส้มปลาดุกหม้อๆ เจ้า รสแซ่บๆ เนาะ เมื่อเจ๊านี่นะ กิ๋นกับข้าวหุงฮ้อนๆ เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป๋นป๋าตี้อี่แม่เปิ้นคั่วแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะเจ้า นี่ อี่แม่ใส่เกลือ ใส่ขมิ้นลงมาแล้วเจ้า ต๋ามด้วยจะไคร้เจ้า ต๋ามด้วยหอมขาว หอมแดง นี่เจ้า แล้วก็จะมีพริกเนาะ แกงปลานี่เฮาจะใจ๊พริกสดนะเจ้านี่ ใส่พริกลงมา ต๋ามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วก็ตักพริกตี้ต๋ำมาใส่ในหม้อแก๋งนี่เลย อี่แม่เปิ้นก็ได้ตั้งน้ำไว้ละ ตักน้ำในหม้อมาล้างครกนะเจ้านี่ เทน้ำล้างครกลงมาเจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อน รอน้ำแก๋งเดือดเจ้า นี่เจ้า น้ำแก๋งเดือดตะลุ่นตะลุ่นแล้วโด พอน้ำแก๋งเดือดเฮาก็ใส่ป๋าลงมาเลยเจ้านี่ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนเจ้า เดี๋ยวรอป๋าสุกกำเนาะ นี่เจ้า ใก้สุกละ ใส่บะเขือส้มมา เดี๋ยวปิดฝาไว้กำ รอมะเขือส้มเปื่อยกั๋นเจ้า นี่เจ้า ระหว่างเฮารอมะเขือส้มเปื่อยเนาะ อี่แม่เปิ้นก็จะมาคั่นมะนาวกั๋นเจ้าดู บ่ากองบีบมะนาวมานะหอม มันตึงหอมสดชื่นเตะดังมาเลยอะ กลิ่นมะนาวนี่นะ และนี่จะเป๋นผักตี้จะต้องใส่แหมเจ้า กอมก่อเนาะนี่ ถ้าใผมีกอมก่อก็ใส่โหระพาแตนก็ได้เจ้านี่นะ นี่เจ้า เติมน้ำมะนาวแล้วเจ้า สุกละ เติมน้ำมะนาวลงมาดู อื้อหือ ตามด้วยแป้งหวานเจ้า แป้งหวานหรือว่าอายิโนะโมะโตะเนาะ ยู้ไปยู้มาแหมหน่อยเนาะ ก๊นนักได้เจ้า เดี๋ยวป๋าจะแหลวเนาะ นี่เรียบร้อยละ โห หอมขนาดเลย แกงส้มป๋านี่ต้องรสแซ่บจัดจ้านนะเจ้า ลำเหมาะเนาะ กิ๋นกับข้าวหุงฮ้อนๆ นะ วันนี้นะ เมื่อเจ๊านี้แม่หุงข้าวเจ้า เป๋นไง จ๋างส้มหน่อย ใส่ส้มแหมหน่อยมาเจ้า นี่ เติมน้ำมะนาวลงไป โอ้ เสร็จแล้วก็ใส่กอมก่อลงเจ้า ผักกอมก่อ มีก็ใส่โหระพาแตนได้เจ้า นี่ หอมสอดๆ เรียบร้อยแล้ว
มีผักป้อมใบหอมก็ใส่เหีย ถ้ามันนี่มันมีเลยบ่ใส่
อ๋อ ถ้ามีผักป้อมใบหอมก็ใส่ตวยเจ้า มันหอมเนาะ วันนี้มีเลยบ่ได้ใส่เนาะ มันก็ใส่กอมก่อมาแล้วหอมสอดเลยแกงป๋า ดู ชิมหน่อยกำ พอละ จับละเจ้า อีแม่ก็งอกหัวละเหมาะละ หอม นี่เจ้า เรียบร้อยละ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟละเจ้า นี่ดู เฮาจะกิ๋นกับข้าวเจ๊าวันนี้ละเหมาะๆ แกงส้มปลาดุกแซ่บๆ เจ้าดู โอ้โห หอมสอดๆ หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดเลย เรียบร้อยแล้วเจ้า แกงส้มปลาดุกเหมาะๆ เจ้าดู กลิ่นนี่มันตึงเตะดังอยู่อะ น้ำลายขนาดเจ้า หอมสอดๆ หน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดเลย เปื้อนๆ ลองเอาสูตรนี้ไปทำกิ๋นกั๋นได้เน่อเจ้า รับรองอร่อยเหาะ รสแซ่บมากมายเลยเจ้า